โอ้ย เห็ดเยอะแยะเลย ถ้าไม่มานะทิ้งหมดเลยจ้ะ แต่ว่าใกล้เน่าแล้วนะ มาด้วยกันเลยคู่เลยจ้ะ
นี้ได้มาตามนี้เลยจ้ะทุกคน
โอ้ย เห็ดเยอะแยะเลย มาจ้ะ โอ้ย ทำไงดีเห็ดเยอะเพื่อนๆ โอ้ยเห็ดเยอะโอ้ย เห็ดเยอะเห็ดเยอะ เห็ดเยอะมากเลย โอ้ย เพื่อนเห็ดเยอะมาก ดูดิ อี อี จ้ะ ทุกคนเห็ดมันเยอะมากนะ นี่ กองเก็บกองนะ ดูดิ ดูดู โอ้ย เพื่อน เห็ดเยอะเห็ดเยอะ เห็ดเยอะตื่นเต้น ตอนนี้จิกไบมีเยอะเลยเรา มีแต่ว่าอย่าให้แบตเตอรี่หมดเท่านั้นแหละ <laughs> อันนี้ดึงเลยนะโอ้ยเปราะมากเลยเหมือนจะแบบ จะไปแล้วอะ ฝนจะตกพรุ่งนี้มาลืนอีกอู้เพื่อนๆเอ้ยคักเลยแหละ เห็ดน่าจะเปื่อยหมด ปกติถ้าเป็นปีก่อนๆมันจะมี หิมะแล้วนะแต่ปีนี้มันร้อนจ้ะ เราจะก้มเก็บดอกใหญ่ๆไปก่อนนะเดี๋ยวดอกเล็กเราจะมา ขาอ้วนๆเราจะย้อนกลับมา ถ้ามีเวลานะ เราจะเอาใส่ถุงแยกต่างหาก เพราะว่า มันหักจ้ะมาจักรยานไม่ได้มารถส่วนตัว ดอกใหญ่เนาะดูดิ เพื่อนดูดิโอ้โหยาว <laughs> จะให้เห็นสามดอกนี้ว่ามันยาวขนาดไหน เดี๋ยวนะ สามดอกนี้นะล้วงไปลึกๆดึงมันขึ้นมา เพื่อนๆดูดิเห็ด ทุกคนดูเห็ด ขายาวมาก ถูกใจเหลือเกิน ดูเห็ดดิเนี่ยขายาวๆเนี่ยใช่เลย ขายาว เราว่ายังไม่อยากเอาดอกเล็กไง แต่เห็นขาเห็ดแล้วดูดิ เฮ้ยเธอเธอรีบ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 เรามีเวลาน้อยนะจ๊ะ นี่ ตรงนี้ โอ้ฟังเสียงนกไปด้วยนะจ๊ะ เพื่อนเราเอง เด้อจ้าทุกคนนี่ มีใครในป่ามีแต่เรารู้ดิ ขาเห็ดอย่างยาวเลย ธรรมชาติจริงๆลมก็พัดตุยตุย มองไปไม่มีใครโอเคปลอดภัยไปเมื่อกี้ไม่เห็นเห็ดนะ เพื่อนดูดิ ขายังใช้ได้อยู่ แล้วขาเขายาวมากเลยนะ ขามันยาวมากเลยจ้าได้มาเดะ คนเดียวนี่แหละ เพื่อน ดูเดะดูเดะโอ้ยเก็บเก็บเก็บ วางก่อนนะ เดี๋ยวหักหมด ขามันนิ่มมากเลยขามันเปราะจ้ะ เรามีตรงไหนอีก นี่จ้ะ ลูกขาเห็ดเดดูดูดูใช่หมดเลยเนี่ยที่กำขึ้นมาเนี่ย เพื่อนดูตัวเห็บดิให้ดูเนี่ยตัวเห็บเห็นปะ เห็บมันเยอะมากนะ กี้ไม่ได้ฆ่าหรอกเห็บปล่อยมันไปมันก็ไปอยู่ในป่ามันเหมือนเดิมโอ้ย ไม่เอาละหักเลยจ้ะ แต่เรานี่เราจะมองไม่ค่อยเห็นเขาเราใส่เสื้อสีนี้เราจะมองเห็นอยู่จ้ะ โอ้ยเห็ดหักหมดเลยทุกคนเอาแค่นี้แล้วกันนะ ทิ้งไว้แล้วกัน ได้จ้า อืม หลีกเลี่ยงไม่ได้เราจะเข้าป่าต้องเจอมันอยู่แล้วตัวเห็บอะ แต่ก็คอยสั่นสะบัดเอาจ้ะ นี่ดอกยาวขายาวนี่ดูดิ เจอทุกคน เห็ดจะเละหมดแล้วจ้า เละแล้วนี่ เอาไปลำบากเอาที่มันใช้ได้นะ อืม นี่ดอก นี่ใช้ได้จ้ะ นี่ดอก ดอกเดียวก็เอา ขาเขายาวจ้ะทุกคน อาจจะไม่ได้ถ่ายรูปภาพอะไรเลยจ้ะเพราะว่า เจอแต่เห็ดบานๆทีละดอกนะแต่ว่ามันเยอะอยู่จ้ะ ตรงนี้จะหลายดอกอยู่นะนี่ เห็นปะเนี่ย หลายอยู่นะ มาตรงนี้ดอกก่อน นี่จ้ะทุกคนเอาดอกเดียวดอกนั้นไปแล้วเสียแล้ว เห็ดมันเสียเยอะเลยจ้ะ เด็ดเอาเลยนะ ขายาวๆเนาะ ไม่ไม่อ้วนแล้วจ้ะเพราะว่าเห็ดโดนน้ำเยอะ นี่ดอก ได้อยู่ โอ้ทีละดอกไม่ทันจ้ะทุกคน สว่างอยู่นะ ดอกใหญ่ๆอันนี้ มีตรงนี้อีกนะ นี่ ใหญ่มากเลยดอกนี้ เราถือว่าอย่างนี้แหละแล้วเห็บเห็บมันออกจากตัวเห็ดเนี่ย <laughs> นี่เด้อทุกคน งามบ่จ้านี่ มาจ้าทุกคนนี่ สวยงามไหมนะ ก็มานี่นี่ดี บานอยู่บานรออยู่ ไม่ได้รูปเลยได้แต่รูปด้านบนนะจ๊ะทุกคน มาเด้อจ้าทุกคนเก็บเห็ดแล้วนะ ขายาวเลยนะขายาวอยู่ ขายาวขายาว โอ้จะเปื่อยแล้วจ้ะ ป่านนี้ลุงบอกว่าอย่าไปเลยมันเปียก เราเสียดายเห็ดจ้าไม่กลัวหรอกความเปียกอะ กลัวไม่มีเห็ดเก็บ ใช้ได้อยู่ขานี่นะ นี่จ้า นี่เด้อ ใช้ได้อยู่ดูดิชั่วโมงหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงนะจ้าเพื่อนๆเราเก็บเห็ดอะ เต็มแล้ว ดอกใหญ่มากเลย นี่ นี่ อยากให้ทุกคนดู แต่อันนี้ขอถ่ายหน่อย มาจากทุกคน นิ่มมากเลย แต่ว่าเขายังไม่เสียนะ มันยังไม่เสียจ้า เอาขี้ดินออก นี่ งามจ้ะเต็มแล้วเด้อ ถ้ามันอัดแน่นมากมันมันหักจ้ะเดี๋ยวเราจะเอาถุงกระดาษมาใส่ละ เพื่อนๆบ่ายโมงกว่าๆเองมืดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเลาะวนกลับเลยนะ อันนี้ไม่เอาเล็กไป เดี๋ยวต้องเอา ถุงกระดาษมาใส่แล้วจ้ะกลัวมันทับกัน มากหนักมากนะมันน้ำมีน้ำ จ้า มัน ลมพัดเย็นสดชื่นจังเลย แต่ว่าฝนก็ตกน้อยๆนะ ดูเหมือนจะมืดแล้วจ้ะ มีล้มหมดเลยจ้ะ อืม นี่จ้ะ นี่เพื่อนๆดูดิ เห็ดล้มอะ แต่ว่าใกล้เน่าแล้วนะ พรุ่งนี้น่าจะไม่รอดเพราะว่าฝนจะตกเยอะเนี่ย ขายังยาวเลย มีไหมจ๊ะ เดี๋ยวจะลงเสี่ยงลงไปข้างล่างนะแล้วก็จะเดินออกแล้วจ้ะ เพราะว่ามัน มันใกล้มืดแล้ว แค่บ่ายโมงกว่า โอ้ย ตอนนี้งาม นี่ เหมือนสว่างเลยจ้ะบนเขานี่นะจ้ะทุกคน นี่ มองไกลๆเห็นเห็ดเป็นแพอยู่เดี๋ยวต้องไปเอาจ้ะ ขอบคุณแสงสว่างนะจ๊ะ ขอบคุณธรรมชาติ เพื่อนๆมือก็เด็ดตาก็มอง หาเห็ดด้วย หาสิ่งต่างๆด้วย เสียดายนะนี่ คน นี่ดอกอ้วนๆเลย นี่ เสียงอะไร ไม่รู้ คนดู เต็มแล้วจ้ามีแต่ขายาวๆเห็ด ถ้าไม่มานะทิ้งหมดเลยจ้ะเก็บเลยดูดิ นี่อีกนะ นี่อีกจ้านี่ ทิ้งแน่นอนเก็บมาได้จ้า เดี๋ยวนะขยับมาใกล้ๆหน่อย โอ้ยจะเปื่อยแล้วจ้าทุกคนดูดิ ขาแบบว่า จะเป็นสีนี้แล้วอะ เดี๋ยวขอกองไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเละหมดเห็ดมันโดนน้ำ พรุ่งนี้ฝนตกเยอะอีกต่างหากโอ้ มาเด้อมาเด้อเพื่อนๆเก็บเห็ดกัน ได้จังเลย ไอ้ที่แตกแล้วเราก็ไม่เอาไปเนาะว่ามันไปทำอะไรกับทำอาหารเรามีเยอะเลยที่รอทำอาหารนะ ถ่ายยังไงเนี่ยเพื่อนไม่เห็นเห็ดเลยครับ เดี๋ยวเด้อทุกคนขออภัยจริงๆเห็นป่ะจ้ะ มันเป็นขอบเนินเขานะ นิ่งนะจ๊ะโอ้ยโอ้ย นี่ โอ้สะอ่อนเนาะเสียดายก็เสียดาย เพื่อนๆดู อยากให้ดูนี่ได้เยอะอยู่นะ อืม นู่นนี่ไกลๆนู้น เห็นปะ นี่โอ้โหนี่ มาจ้ะ มาเด้อมาเด้อฝนก็ตกใส่นะ ฝนชุกจริงๆแต่แต่ว่าชุกช่วงเนี้ย เอาใส่ ถุงเด้อ นี่นอนล้มแล้ว เด็ดเอาแต่ดอกมันนะนี่นี่ อึฟเอ๊ะมันเพื่อน นี่ เอาแต่ดอกดอกมันอย่างเงี้ย มาจ้ะ นี่เอาดอกนี้ก่อน เห็นไหม ระวังก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นโมเห็นโมนี่ อยู่บนเขาด้วย เพื่อนดูดิโอ้ยหลายเนาะ เยอะอยู่นะ ข้างในนู้นหลายดอกอยู่จ้ะ เดี๋ยวเอานี้ใส่ใส่ถุงก่อนนี่ใส่ถุงแล้วนะ อันนี้เริ่มเป็นเห็ดแบบดอกดำๆแล้ว